สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับอาร์มี่อีกแล้วนะคะ ก็มีโอกาสได้มาเขาใหญ่นะคะที่ Please Don't Tell นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ท่ามกลางหุบเขานะคะ วิวสวยมากจะบอกเพื่อนๆ นี่นะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ จะตกแต่งสไตล์อะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ข้างในนี้นะคะก็คือข้างนอกจะสวยมากนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนตรงนี้นะคะ เป็น รับอากาศนะคะ รับลมบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ่ายรูปก็ สวยนะคะ ก็คือ แนะนำให้มาร้านนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะพาไปดูจุดอื่นๆนะคะ ในรอบร้านนี้กันนะคะ ติดตามกันมาได้เลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะ โอบอ้อมไปด้วยภูเขานะคะ ยามเย็นบรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ ลมพัดเย็นดีนะคะ ก็จะมีนกแก้วสองตัวเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางขึ้นนะคะ เข้าทางด้านภายในร้านนะคะ บรรยากาศนี่ค่ะ จะให้ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ
ปิดแล้ว